โอ้โห
มานี่เร็ว
ตอนนี้เราตามมาเลยนะคะ
คุณยายจ้างมีทางร้าน
ยายจ๊อกตามมาเลยค่ะ โอ้โห โอ้โหตอนนี้เราลงไปนะคะ
ก็ตามมามาก่อน พี่จี้มาแล้วมี
หาดมันตันเลย
โอ้ฮาร์เบอร์แลนด์คุณยายก็มาเล่นด้วยนะคะเนี่ย
มีทางลัด
ลุงหญิงไม่มาเลยลุงหญิงไปไหน
ตอนนี้กำลังจะวัดส่วนสูงกันนะคะ
ได้ถึง8
วัดแล้ว
ประมาณ75นี่แหละที่
ไม่ยอมวัดก็ไม่ได้เล่น ไปเลยไปเลยเร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย
มันจะไม่เจอ
เร็ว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 ไปเลยไปเลย
ไปตามเด็กกัน
วิ่งกลับมาอีกแล้ว ตอนนี้ให้คุณยายลงก่อนนะคะเพราะว่ากลัวว่าเด็กจะหล่นลงไปนะคะ นี่ค่ะแล้วคุณแม่ก็ตามไปนะคะแล้วเด็กๆก็เดินตามไปทีหลังค่ะ พี่จี้กำกับค่ะเพราะว่า กลัวว่าเด็กจะหล่นลงไปนะคะ โอเค โอ้ มันเล่นแบบไหนเนี่ยอุ้มเด็กด้วยเนี่ย
ดูแม่วิจี้
โอ้ยแม่จี้อุ้มเด็กลงไปด้วย
ไม่ไปเล่นสไลเดอร์ให้ยายดูไป ดูไปที่ให้มันเข้าไปในขึ้นบันไดไปดูได้อย่างที่จู ไปทางโน้นไปขึ้นทางโน้นโน่นพี่
ไปเร็วเร็วเร็วไปขึ้นทางโน้นเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย ขึ้นไปเลย
เร็วไล่ลงมาให้ยายดูนะ
เดี๋ยวคืนนี้จะสลบ
แปลถ่ายรูปเอาทางนี้สิ
ขึ้นไปเลย
แม่ไม่เล่นเหรอแม่หนูไปเล่นก่อน
สไลเดอร์ อาจูบิกเร็วๆกอดอกกอดอกกอดอกก่อน เก่งมากจูมีเก่งมาก จูมีไปขึ้นทางโน้นจูมีไปขึ้นทางโน้นเร็วๆจีจี้ก็ลงมาเลย กอดอกมาเลยกอดอกไว้หนึ่งสองอย่ากอดอกจูมีกอดอกก่อน กอดอกก่อน เดี๋ยวแขนหักเดี๋ยวแขนหักเขาไม่ทำอย่างนั้น โอ้ยเขาไปไหนกันแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ลูกอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ย ลงไปทางไหนกันเนี่ยเดี๋ยวคุณย่าตามไป ไปด้วยคุณย่าไปด้วย
น่ากลัว
อันนี้เขาเรียกยิงอะไรคะเนี่ย ยิงยังไงเนี่ย
นี่เอามาลงวง
โอ๊ย อะไรเนี่ย อันนี้อะไรคะ โอ้โห เอาลูกบอลใส่ โอ้โห เก่งมากเก่ง
เอาใหม่ไปเอาใหม่ไปขึ้นมาใหม่ไป โน่นไปขึ้นบันได
อันนี้นะคะเอาลูกบอลใส่เข้าไปในเครื่องก่อนนะคะ อ๋อใส่กี่ลูกก็ได้เหรอคะโอ้แล้วก็ยิงค่ะยิงออกไปเลย โอ้โห โอ้โหสุดยอด ไหนคะยิงให้ถูกเป้าใช่ไหมคะ ไหนหนูยิงให้ถูกเป้าสิคะลูก ยิง กด <laughs> กดเลย กดเลย อ่ะจูมิกมาสิคะจูมิกมาเร็ว จูมิกมา โอ้โหยิงอีกหนึ่งลูกยิงอีกหนึ่งลูก ป๊าป๊าโดนบ้างหรือยัง <laughs> ป๊าป๊าโดนบ้างหรือยัง อู้ อู้ เอาลูกบอลใส่นี้เอาลูกบอลใส่นี่ จูมิกเอาลูกบอลใส่นี่เร็วลูกบอลใส่นี่เร็ว จูมิกหายไปเลยนะคะเราต้องตามจูมิกค่ะไอ้จูมิกอยู่ไหนเจอแล้วโอ้ยเจอจูมิกแล้ว โอ้ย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  โอ้ย เจอจูมิกแล้วโอ้ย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  ตอนนี้ตัวเล็กไม่หวั่น ปีนเลย สู้เลย สู้เลยพี่เจจูตามพี่เจจูไปเลย
ไฟอ่ะ
โอ้ย โอ้ยเร็วๆปีนปีนเร็วๆ
แค่นี้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมน้อยจัง
โอ้โห โอ้โหปีนขึ้นไปจนได้แล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเลยครับ
โอ้โหจูมิกตามพี่เจจูไปเลยติดๆเลย โอ้ย ตามไปแล้ว ตามไปแล้ว เร็ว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  เร็ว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 เจจูเจจูทางนี้แล้ว เร็ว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 
เจจูให้น้องลงก่อนเจจูให้น้องลงก่อน
ค่ะ
โอ้น่ะเสียงเคจู
เก็บลูกบอลมานะคะ ค่ะแล้วเราก็ยัดลงไปค่ะเสร็จแล้วพี่เจจูก็ยิงกดเลยค่ะยิงเข้าไปในที่เป็นโอเคโดนไหมคะเฮ้ย โดนไหม ต้องโดนไอ้รูกลมๆเนี่ยนะเนี่ยกลมๆเนี่ยจะแปลว่าชนะนะคะ ทีนี้พี่เจจูก็เอาลูกบอลใส่แล้วนะคะตอนนี้ค่ะกดยิง เฮ้ยไม่ถูกเลย
เดี๋ยวมาตรงนี้
ตอนนี้นะคะพี่จูจูกับน้องจูมิก็มาเล่นของเล่นนะคะเครื่องครัวค่ะ ไหนคะทำอาหารกันอยู่เหรอคะ โอ้โห ตอนนี้พี่จีจี้กำลังผัดหมูนะคะหมูเป็นตัวเลยค่ะ
นี่ไงมีด
โอ้โหแตงโมแตงโมไม่ต้องผัดก็ได้นะคะ พี่จูจูจะทำพิซซ่าหรือจะทำอะไรคะ
หั่นแครอทค่ะ
โอเคหั่นแครอทนะคะ โอ้โหหั่นแครอทจัดจานสวยๆหน่อยนะคะ ขอสั่งพิซซ่าด้วยนะคะ ตอนนี้น้องจูมิกทำอะไรคะ โอ้น้องจูมิกกำลังจะสร้างบ้านนะคะเนี่ย ไหน ไหนจูมิกตั้งบ้านใช่ไหมครับ อ้าว ตอนนี้น้องจูมิกก็ไปทำครัวแล้ว โอ้โหจูมิกได้อะไรบ้างคะ โอ้โหเปิดน้ำเปิดน้ำไหลก๊อกก๊อกก๊อกเลย
แครอทเสร็จแล้วค่ะ
แครอทอบเสร็จแล้วเหรอคะมานี่เลยค่ะ โอเคค่ะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
40 บาท
เอ้ย40 บาทหกหมดแล้วเนี่ย โอเค
แล้วคราวนี้เราจะ
ต่อไปทำอะไรคะ
เด็กๆที่มีส่วนสูงต่ำกว่า 100 เซนติเมตร
เด็กที่มีอายุ
ต้องมีผู้ปกครองดูแลตลอดเวลานะคะ